สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ เจอหน้าครูก๊อตแบบนี้แน่นอนว่าต้องเป็นวิชาภาษาไทยนะครับ ในวันนี้ครูก๊อตมีเรื่องราวสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนกันด้วย แต่ก่อนที่จะไปเรียน ครูก๊อตอยากให้เด็กๆป .5 เนี่ยช่วยครูก๊อตอ่านประโยคนี้หน่อย ว่ามันควรจะอ่านว่ายังไง ประโยคนี้เลยครับ ไหนใครอ่านว่าน้องนั่งตากลมอยู่หน้าบ้าน ก็มี แล้วมีใครอ่านว่าน้องนั่งตากลมอยู่หน้าบ้าน มีไหม ก็มีเหมือนกัน แล้วมันจะอ่านว่ายังไงถึงจะถูกต้องอ่ะ นี่คือความมหัศจรรย์ของภาษาไทยครับหนึ่งคำสามารถอ่านได้สองแบบ หลายคนรู้แล้วว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ วันนี้ครูก๊อตจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำที่มันเขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน เขาเรียกว่าคำพ้องรูป ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยดีกว่าครับ
ในเรื่องคำพ้องรูปเนี่ยครูก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังจำได้นะเพราะว่าเคยเรียนมาตั้งแต่ตอนป.3 ป.4 แล้ว แต่บางคนบอกว่าครูก๊อตหนูลืมไปแล้วอ่ะผมลืมไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้มาทวนกับครูก๊อตอีกสักรอบหนึ่งเชื่อว่าจำได้อย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นครูก๊อตขอถามหน่อย คำพ้องรูปเนี่ยพ้องเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ พ้องแปลว่าเหมือนเก่งมากครับเพราะฉะนั้นคำพ้องรูปเนี่ยก็คือคำที่มีรูปเหมือนกันนะครับถ้าจะดูความหมายจริงๆเลยเนี่ยคำพ้องรูปเนี่ยมันหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกันครับแต่อ่านออกเสียงต่างกันแล้วก็มีความหมายต่างกันด้วยเด็กๆเนี่ยต้องรู้นะครับว่าคำพ้องรูปแต่ละคำเนี่ยมันอ่านยังไงเพราะว่าถ้าเราไปเจอในประโยคต่างๆเนี่ยเราจะได้อ่านได้อย่างถูกต้องตามบริบทของประโยคนั้นๆและในวันนี้ครับครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำพ้องรูปซึ่งบางคำเนี่ยเด็กๆน่าจะเคยเห็นเคยได้ยินมาแล้วแหละแต่บางคำอาจจะไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวไปดูซิว่าแต่ละคำเนี่ยมันจะอ่านว่ายังไง คำแรกเลย คำนี้ง่ายๆ ใครเห็นคำนี้ก็อ่านออกใช่ไหมอ่านว่า แขมใช่ครับคำนี้อ่านว่าแขมหมายถึง ต้นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อ่านว่าแขมล่ะ เราอ่านว่าขแมก็ได้ขแมหมายถึงชาวเขมรหรือชาวกัมพูชานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอคำนี้ในประโยคเราต้องดูบริบทของประโยคว่าเขาหมายถึงอะไร เด็กๆจะต้องอ่านให้ถูกต้อง เดี๋ยวลองไปอ่านประโยคนี้ดู ถ้าครูก๊อตมีประโยคนี้มาเด็กๆจะอ่านว่าอะไรครับ ริมรั้วบ้านมีแขมหรือมีขแม มีแขมขึ้นอยู่เต็มไปหมดเพราะเขาหมายถึงต้นหญ้าชนิดหนึ่งใช่ไหมครับคงไม่มีใครอ่านว่าริมรั้วบ้านมีขแมขึ้นอยู่ใช่ไหม มันจะไปมีชาวเขมรชาวกัมพูชาขึ้นอยู่ริมรั้วมันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องอ่านว่าแขมถูกต้องครับ แต่ถ้าเราเจอประโยคนี้ ชาวขแมร์ส่วนมากเข้ามาทำงานในประเทศไทย ประโยคนี้เข้าหมายถึงชาวกัมพูชานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องอ่านว่าชาวขแมร์ เห็นไหม คำนี้เคยเห็นหรือเปล่า ได้เป็นหนึ่งคำแล้ว ไปดูคำต่อไปครับ คำนี้อ่านว่าอะไรครับ บางคนอ่านว่าปักเป้า บางคนบอกว่าปักกระเป้า ใช่ครับ มันอ่านได้สองแบบ แต่สองแบบนี้มันหมายความว่าอะไรล่ะ ถ้าเด็กๆอ่านว่าปักเป้า มันจะหมายถึงว่าวชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการละเล่นของเด็กไทยนั่นเอง สมัยนี้ไม่ค่อยได้เห็นละ ก็จะมีให้เห็นอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ มีใครเคยเล่นบ้างไหม ก็ยังมีอยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดไม่อ่านปักเป้าล่ะ เราอ่านว่าปักกระเป้า มันจะหมายถึงปลาชนิดหนึ่งที่มันมีพิษนะครับ ที่มันมีหนามด้วยนะครับ เคยเห็นใช่ไหม ก็ต้องอ่านให้ถูกต้องนะครับ ว่าจะให้เป็นปักเป้าที่เป็นว่าว หรือจะให้เป็นปักกระเป้าที่เป็นปลา ถ้าไปเจอประโยคก็จะต้องอ่านให้ถูก ยกตัวอย่างประโยคนี้ครับ ปลาปักกระเป้าเป็นปลามีพิษนะครับ เป็นชื่อปลาต้องอ่านปักกระเป้า แต่ถ้าเกิดไปเจอประโยคนี้ล่ะ มีการแข่งขันว่าวจุฬากับว่าวปักเป้าเก่งมากครับ เพราะฉะนั้นอย่าสลับกันนะ เพราะว่าถ้าอ่านผิดความหมายมันก็ผิดไปด้วยนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคำ ไปดูคำต่อไปดีกว่า คำนี้อ่านว่าง่ายมากๆเลย บางคนบอกครูก๊อตหนูป.5 แล้วนะ คำนี้อ่านว่าวนไงใครจะอ่านไม่ได้ ใช่ อ่านว่าวนครับ ซึ่งหมายถึงการเวียนไปรอบๆ การขับรถวนวงเวียน การเดินวนรอบสนาม แล้วถ้าไม่อ่านว่าวนล่ะ จะอ่านว่าอะไรได้ครับ อ่านว่าวนนะครับ วนนะหมายถึงป่าไม้นั่นเองนะครับ เคยได้ยินคำนี้ไหม บางคนเคยได้ยิน บางคนไม่เคยได้ยิน ไม่เป็นไร รู้ไว้ว่าวนนะแปลว่าป่าไม้ ถ้าเกิดไปเจอประโยค เราก็ต้องอ่านได้อย่างถูกต้อง ฉันวิ่งวนรอบสนามนะครับ แต่ถ้าเจอประโยคแบบนี้ ฉันไปเที่ยววนอุทยานกับครอบครัว วนอุทยานก็คืออุทยานป่าไม้นั่นเองนะครับ
แต่คำพ้องรูปในภาษาไทยเนี่ยไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อตจะให้เด็กๆไปดูคำเพิ่มเติม เพื่อจะได้รู้จักคำพ้องรูปมากขึ้นครับ
มาดูตัวอย่างคำอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเด็กๆเจอคำนี้ครับ ปอปลารอเรือไม้หันอากาศกอไก่ ถ้าอ่านว่าปรักมันจะหมายถึงเงิน แต่ถ้าอ่านว่าปรักมันจะหมายถึงหักครับ ซากปรักหักพัง เคยได้ยินคำนี้ไหม นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นอ่านให้ถูกต้องนะครับ คำต่อไปสระเอพอพานลอลิงสระอา ถ้าเกิดว่าอ่านว่าเพลาเนี่ย มันจะหมายถึงแกนสำหรับที่ทำให้ล้อหมุนนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในล้อรถเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดอ่านว่าเพลา มันจะหมายถึงเวลานะครับ เป็นคำโบราณสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินใครพูดและเพลาเช้าเพลาเย็น แต่ให้รู้ไว้ใช้ให้ถูกต้องนะครับ มีอีก ถ้าเกิดไปเจอคำนี้สระเอสอเสือลอลิงสระอา ถ้าอ่านว่าเสลาหมายถึงหินหรือภูเขานะครับ แต่ถ้าอ่านว่าสลาหมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ อีกคำหนึ่งสอเสือรอเรือสระอะ ถ้าเราอ่านว่าสะหมายถึงแอ่งน้ำสระว่ายน้ำที่เราคุ้นเคยนั่นแหละ แต่ถ้าอ่านว่าสระนั่นหมายถึงอักษรที่ใช้ในการออกเสียงนั่นเอง ซึ่งคำพ้องรูปเนี่ยยังมีอีกมากมายหลายคำเลยครับ เด็กๆสามารถไปดูเพิ่มเติมจากในหนังสือ หรือไปสืบค้นข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ รู้คำไหนมาบอกครูก๊อตบ้างนะสำหรับวันนี้เนี่ยครูก๊อตพาเด็กๆมารู้จักกับคำพ้องรูป ขอสรุปง่ายๆเลย ถ้ามันจะเป็นคำพ้องรูปเนี่ยลักษณะของมันจะต้องเขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน แล้วก็มีความหมายต่างกัน ถ้าเกิดเด็กๆเจอคำที่มีลักษณะแบบนี้นั่นแหละครับคือคำพ้องรูป แต่ในภาษาไทยของเราไม่ได้มีแค่คำพ้องรูปนะครับ มันยังมีคำพ้องเสียงอีกอย่างหนึ่งที่รอให้เด็กๆมาเรียนกับครูก๊อตอยู่
แต่ในวันนี้หมดเวลาของครูก๊อตแล้วครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปสำหรับวันนี้ครูก๊อตต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ